ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน ศปปสนะครับแล้วก็กระทิงแดงไทยพิทักษ์ แล้วก็มีนักรบเลือดสีน้ำเงินนะครับแล้วก็กลุ่มสชอ นะครับวันนี้ ร่วมกันลงความเห็นว่า จาก หลังจากที่เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่สี่พฤษภานะครับ พวกเราศูนย์รวมประชาชนฝ่ายปกป้องสถาบันนะครับ มีความกังวลใจว่า ต่อไปนี้ สวเนี่ยจะคิดเห็นเป็นเช่นไรมั่ง ที่ พรรคก้าวไกลได้ คะแนนเสียงเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล นะครับ ทีนี้พวกเรามีการความกังวลใจว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยมีการแก้ไข แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแล้วก็กลัวว่าจะ สถาบันพระมหากษัตริย์จะสั่นคลอนเพราะว่าการแก้ไขมาตราสองของ พรรคก้าวไกล ลดโทษ ผู้ต้องหาลดโทษ ลงเหมือนกับ ชาวบ้านธรรมดานะครับ ซึ่งประเทศไทยต้องมีสถาบันหลัก มีมาตราหนึ่งสองไว้สำหรับ เป็นกำแพง ป้องกัน ไม่ให้สถาบันโดนจับย่วง หมิ่นประมาทอาฆาตมาร้าย จนไม่เหลืออะไรเลยประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือเป็นเสาหลัก ตลอดเวลาที่ผ่านมาระยะเวลาสามปีสี่ปีที่มีสภาผู้แทนราษฎรสวเราก็มองเห็นสวเป็นเสาหลัก นะครับ ที่จะปกป้องสถาบันอีก คณะหนึ่ง นะครับ สี่ปีที่ผ่านมา ผมฝากไปถึง ท่านสวนะครับ โดนถลกหนังหัวหนังหน้า โดนถอนถอนงอก อยู่ ตลอดมา ทีนี้ถ้าอยู่ๆแล้ว เปลี่ยนนะครับ ไปลงคะแนนให้กับ ไปยกมือให้กับ คนที่ จะมาแก้ไข มาตราหนึ่งสองเนี่ย พวกเราก็มีความหนักใจ ว่าสวพวกนี้ จะ คิดเห็นอย่างไรกับ สถานการณ์บ้านเมืองนะครับกับเสาหลักของบ้านเมือง นะครับ หรือ ท่านจะไม่ให้ราคาตัวเองเลย เพราะฉะนั้นอย่างไรสวเนี่ยโดนถลกหนังหน้ามาสองสองสามปีสามปีสี่ปีมาแล้วเนี่ยโดนถอนงอกมาผมว่าน่าจะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ต้องทำหน้าที่อะไร นะครับ อย่างน้อยๆสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครทั้งนั้นการยกเลิกมาตราสองเนี่ยหรือแก้ไขมาตราสองพวกเรา ฝ่ายปกป้องสถาบันไม่เห็นด้วย นะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรองประธานขออ่านคำแถลงการณ์นะครับให้กับท่านได้รับฟังนะครับ ครับ
นะครับนี่คือแถลงการณ์นะครับเรื่องนะครับขอให้สมาชิกวุฒิสภาสวนะครับไม่โหวตให้กับพรรคการเมืองที่ จะแก้ไขนะครับในมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือมี ความประพฤติที่พยายามที่จะแก้ไขในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เรียนนะครับคุณ พรเพชรนะครับวิชิต ชนชัยนะครับประธานวุฒิสภานะครับเนื่องด้วยประเทศไทยได้เข้าสู่ระบบการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอยู่ระหว่างการรอคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศผลการรับรองการเลือกตั้งตามกฎหมายที่กำหนดไว้ภายใน หกสิบ วันนั้น ทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับหรือศปปส ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดจึงมีความกังวลใจเกี่ยวกับนโยบายของพรรคการเมืองนะครับ ที่ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะยกเลิกจะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถึงแม้จะมีการมีการแถลงถึง พรรค ที่จะ ไม่ แก้ไขหรือไม่มีการพูดถึงในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ใน เอ็ม โอ ยู นะครับของ ผู้ที่ มีคะแนนสูงสุดพร้อมที่จะจัดตั้ง ในข้อที่หนึ่ง ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงจัดตั้งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ของประชาชนให้เร็วที่สุด โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง โดยตรงของประชาชนนะครับ ซึ่งทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันมองเห็นว่า อาจจะมีนัยยะแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพรรคแกนนำ ที่จะจัดตั้งรัฐบาล มีนโยบายหาเสียงโดยการจะ ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นนโยบายหลักในการหาเสียง อีกทั้งยังมีสมาชิกหลายๆคนในพรรค ถูกดำเนินคดีในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถึงแม้ว่าศาลจะยังไม่ตัดสิน ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันไม่ไว้ไม่ไว้วางใจในกลุ่มนี้ที่มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มาแก้ไขหรือมายกเลิกในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในระบบของรัฐสภาอย่างเด็ดขาด เนื่องด้วยพวกเราประชาชนปกป้องสถาบัน ที่ไม่สามารถเข้าไปโหวตในรัฐสภาได้นะครับ จึงขอให้วุฒิสภา สวจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนในรัฐสภา พิจารณา แต่งตั้ง เห็นชอบ บุคคลที่สมควรที่จะได้รับการเป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา โดยสวทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน จะใช้คะแนนเสียงโหวตตัวเองในการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สมาชิกวุฒิสภาเป็นสมาชิกอันทรงเกียรติ ที่มีอำนาจและมีหน้าที่ในการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย ควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน ถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์เพื่อ ทรงกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง ผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเช่นผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภาคณะกรรมคณะกรรม ขออภัยครับคณะกรรม กรรมการสิทธิมนุษย์ ดังนั้น จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านสมาชิกวุฒิสภา อันทรงเกียรติทั้ง สองร้อยห้าสิบ ท่านจะคำนึงถึงสามสถาบันหลัก เป็นสำคัญ เหนือสิ่งอื่นใด คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนให้สมเกียรติกับหน้าที่ของวุฒิสภาต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ด้านล่างหน่อยนะครับ
ตั้งแต่จดหมายฉบับนี้ผมฝากไว้ถึง ท่านประธาน นะครับ ยังไงก็พิจารณาดูว่า การที่จะลงโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลต่อไป นะครับว่า รัฐบาลนายกรัฐมนตรี จะ ไม่เอาสถาบันหรือไม่อย่างไรนะครับผมฝากไปด้วยนะครับครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
การเคลื่อนไหวนะครับของภาคประชาชนในการ
ครับ
มีคำถามอะไรไหมครับมีนักข่าวอยากสัมภาษณ์ไหมครับ
มีมีอะไร
จุดจุดยืนตรงนี้พี่อานนท์ก็อยากจะให้สวโหวตไปทางทิศทางไหนครับ
ก็เมื่อกี้นี้ผมได้บอกนะครับว่าสบเนี่ยควรที่จะ พิจารณา ว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศ คนที่สามสิบของประเทศไทยเนี่ย นะครับควรที่จะ ปกป้องไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ก็ตามนะครับผมยังยืนยันว่า คณะก้าวไกลที่เอ่อพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้หาเสียงไว้ให้กับประชาชนถึงจะไม่มีใน เอ็ม โอ ยู เหมือนรองประธานบอกไปเมื่อกี้นี้แต่อย่างไรก็ ในรัฐสภาเขาจะต้องทำแน่นอนในการแก้ไขมาตราหนึ่งสองนะครับเพราะฉะนั้นสวเนี่ยควรที่ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าจะต้องลงโหวตให้หรือไม่นะครับครับ
แสดงว่าฝ่ายปกป้องสถาบันไม่ไว้วางใจในพฤติกรรมของคณะก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ
ไม่ไว้ใจครับตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับเพราะว่า พวกเรา ต่อต้าน เกี่ยวกับ คนที่มาแก้ไขมาตราสองโดยตลอดแล้วก็คนที่จับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ เกิดว่าเข้าข้อกฎหมายมาตราสองเนี่ยศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับก็นำเรื่อง เข้าสู่ให้กับพนักงานสอบสวนรับทราบ เกือบ คือหลายๆเคสหลายๆคดีนะครับครับ
จากการที่ยื่นหนังสือวันนี้นะในหัวข้อในเรื่องว่าถ้าไม่ให้สวโหวตให้กับพรรคก้าวไกลเป็นนายกแล้วถ้าเกิดว่าในที่สุดแล้วสวสองร้อยห้าสิบคนได้ผ่านโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกครับ และทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือกลุ่มปกป้องสถาบันจะดำเนินการยังไงต่อครับ
เรื่องนี้น่ากลัวนะผมว่านะผมว่าไม่ใช่เฉพาะศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ ผมว่าคนไทยหลายสิบล้านคนไม่ยอมนะครับมันจะเกิด กลัวจะเหตุเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นมาในบ้านเมืองเท่านั้นแหละถ้าเกิดว่าพรรคการเมือง ผู้นำประเทศ ไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
หมายถึงว่าจะเคลื่อนไหวใช่ไหมฮะหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีการ
ครับ ผมเคลื่อนไหวแน่นอนนะครับผมต่อต้านแน่นอนเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยหยุด ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันพวกเราไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวตอบโต้ ไม่ว่ากลุ่มไหนที่มาจับจ้วง มาหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเรา แจ้ง เหตุเกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะครับ ครับ
คือ การ การพูดจาก
ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
น้ำใจ ของฝ่ายปกป้องสถาบันว่า
โดนด่ามาตั้งเยอะ
ปกป้อง
จะไปเลือกอีกก็ต้องให้
ใช่
ว่า
ประชาชนเขาพิจารณาแล้ว
คนจะเป็นใครจะเป็นนายก
แต่จริงๆถ้าคนโดนด่าอยู่ตลอดนะ
ครับ
จะ
แล้วอยู่ๆแล้วไปยกมือให้เขา
ไม่เข็ดก็ให้มันรู้ไปใช่ไหมไม่จำก็ให้มันรู้ไป
ด้อยค่าสถาบัน เจอกันแน่นอน
เขาด้อยค่าแล้วก็ยังจะมาเลือกเขา
โดน โดนเผาถอนงอกโดนเผาถลกหนังหน้ามาตลอด
ครับ
ผมว่าสวควรจะปิดสวิตช์ตัวเองมากกว่านะ ผมแนะนำให้สว ปิดสวิตช์ตัวเอง
เพื่อความสง่า
เพื่อความสง่างาม ไม่มีใครมาด่าด้วยว่า เขาเรียกอะไรอ่ะว่า ขัดฉันทามติของประชาชนใช่ไหม ครับ ให้สวปิดสวิตช์ตัวเอง
เนาะ
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ